ทรัพยากรธรรมชาติตั้งแต่ยอดเขาถึงใต้ทะเลในประเทศไทย สะท้อนความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งการดูแลทรัพยากรที่มีให้คงอยู่และเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น ต้องช่วยกันดูแล โดยสร้างความตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญเพื่อให้เกิดการอนุรักษ์และฟื้นฟูอย่างยั่งยืน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักอนุรักษ์ของปวงชนชาวไทย ทรงงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในงานที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริ คือการจัดตั้งโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสท ทรงพระราชทานสามกรอบการดำเนินงาน คือการเรียนรู้ทรัพยากร การใช้ประโยชน์ และการสร้างจิตสำนึก เกาะแสมสารเป็นหนึ่งในเก้าเกาะพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีที่กองทัพเรือได้น้อมนำพระราชดำริด้านการอนุรักษ์มาดำเนินงาน คือการศึกษาตั้งแต่ยอดเขาถึงใต้ทะเล โดยพระองค์ได้ฝากงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลไว้ต่อกองทัพเรือว่า ให้กองทัพเรือดำเนินงานนี้เพื่อความมั่นคงของประเทศ เป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับท่านได้ทรงดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ โดยทำการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยโดยกองทัพเรือได้ถวายการใช้ประโยชน์พื้นที่โครงการนะครับที่เกาะแสมสารเกาะข้างเคียงนะครับ รวมแล้วเก้าเกาะเป็นพื้นที่ดำเนินงานโครงการสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านได้มีพระราชกระแสนะครับ ว่าให้กองทัพเรือ ทำงานนี้นะครับ ตั้งแต่ยอดเขา จนถึงใต้ทะเล
สามกรอบการดำเนินงานที่ทรงพระราชทานได้รับการแตกหน่อต่อยอดเพื่อมุ่งสู่งานอนุรักษ์ เริ่มจากกรอบการเรียนรู้ทรัพยากรด้วยการปกป้องไม่ให้ทรัพยากรถูกทำลาย เก็บรวบรวมนำมาขยายพันธุ์รักษาไว้ให้มีปริมาณเพียงพอต่อการคืนสู่ธรรมชาติต่อไป พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยคือหนึ่งในการทำงานภายใต้กรอบการใช้ประโยชน์เพื่อเป็นศูนย์ข้อมูลแหล่งรวบรวมความรู้ด้านทรัพยากรให้กับผู้ที่สนใจ พร้อมเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้เรียนรู้เพื่อสร้างจิตสำนึกรักและหวงแหนทรัพยากรทางทะเลผ่านการทำกิจกรรมที่เยาวชนสนใจอย่างเช่นการดำน้ำดูปะการัง
ได้เรียนรู้ว่าดำน้ำเป็นยังไง แล้วก็รู้เรื่องการอนุรักษ์เรื่องแบบว่าใต้น้ำมันมีปะการังแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประโยชน์ค่ะ เพราะว่ามันก็ทำให้คนรุ่นหลังเขาได้ใช้ต่อ แล้วก็ได้เห็นความสวยงามของที่นี่ค่ะ
ปกติอะตามหาดที่ผมไปอะมันแบบจะมีพวกขยะที่นี่ ผมไม่ค่อยเห็นขยะเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ อนุรักษ์ที่นี่ไว้ครับ ทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วก็แยกขยะด้วยนะครับ
พลเรือตรีอนันต์สุราวัลย์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถวายงานพระองค์ท่านในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขณะเดียวกันก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงด้านทรัพยากรธรรมชาติที่ดีขึ้น
ภูมิใจนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ตั้งแต่เริ่มโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบัน ยี่สิบหก ปีนะครับ ที่ผ่านมาผมเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง เห็นถึงผลการดำเนินงานที่มีมาอย่างต่อเนื่อง จากเดิมที่เราเริ่มสำรวจทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งอันดามัน ทีนี้งานสำรวจปัจจุบันก็จะ ลดน้อยลง แต่เรามาเน้นในเรื่องของงานวิจัยครับวิจัยเพื่อจะนำองค์ความรู้นั้นไป สู่ประชาชน
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเพียงหนึ่งในโครงการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานด้านการอนุรักษ์ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพชีวิตประชาชนที่ต้องเริ่มจากการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรที่เป็นสมบัติของชาติให้คงอยู่อย่างยั่งยืน พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ของปวงชนชาวไทยธารมนไพศาลสุนทรกิจ TNN ช่อง สิบหก รายงาน